แต่งกออ้อย ดำไต้หวันนะครับ ตัดใบออกนะครับ ให้อ้อยมันพุ่งขึ้นด้านบน ไม่ให้ ปุ๋ยไปเลี้ยงใบมากเกินไป นะครับเมื่อกี้ทำอ้อยเวียดนามเสร็จไปละ5 กอ นะครับต้นที่โตนะ ส่วนต้นที่ยังไม่โตนี่อ้อยเวียดนามอยู่ตรงนี้ <laughs> ต้นกำลังปลูกที่หลังนะฮะ ส่วน ดำไต้หวันก็ มีต้นโตอยู่สองนู้นสองกอนะ ส่วนนี้เป็นต้นที่ปลูกใหม่นะครับ นี่ ยาวไปนี่เลยฮะนี่ดำไต้หวันนะครับ มีป้องแล้วนะ อีกแค่ประมาณ4 สัปดาห์ก็น่าจะตัดได้แล้ว ตัดเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้ว นะครับ มีคนบอกโอ้ยอ้อยดำไต้หวันผมโตแค่ไหนแล้ว เนี่ยจะมีป้องแล้วนะโอ้มดเห็นไหมถ้าเราไม่ลอกโอ้มดเยอะมากเลย นี่ครับให้มันตัดต่อ มดเยอะมากครับ ต้อง กำจัดที่อยู่มดก่อน แล้วก็แต่งให้มัน ไม่ให้มันรกไม่ให้มัน ให้แดด ส่องถึงนะครับส่องถึงโคนต้น ส่องไอ้ ลำส่อง นี่เห็นไหมโอ้มดอยู่ ทำลายที่อยู่มดก่อนครับโอ้ดูดิฮะ นี่ เอาใจใส่นะครับต้องเอาใจใส่ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็มันแมลงรบกวนเห็นไหมฮะ แมลงรบกวนแบบนี้แหละ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวใบเขารัดใหม่แต่ว่า แมลงนี่ <laughs> แมลงนี่ก็มาใหม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องกำจัดที่อยู่มันไปก่อน อ้อยเราจะได้งามๆ ดูดิครับโอ้ดูมัน มากินน้ำเลี้ยงด้วยนั่นเนี่ย เดี๋ยว เนี่ย อันไหนที่มันเป็นหน่อเล็กๆไม่สวยก็ตัดทิ้งไปเลยฮะจึ๊บเนี่ย เอาแต่เน้นๆเนื้อๆ เพราะ ตรงนี้เป็นอ้อยพันธุ์ครับเป็นอ้อย จำหน่ายท่อนพันธุ์นะครับอ้อยดำไต้หวัน เมื่อกี้ทำอ้อย คั้นน้ำเวียดนามเสร็จไปแล้วนี่มาทำอ้อยไต้หวันต่อ จริงๆเอาไปปลูกได้นะเป็นลำแม่นะครับเป็นลำนี้ เดี๋ยวเขาจะถอดเหมือนกระสือถอดหัวลูกเขาแตกไปด้านข้างหมดเลยหน่อเนี่ยจะใหญ่กว่าแม่นะครับ รุ่นลูกนะจะใหญ่กว่าแม่นะหน่อที่ขึ้นมาจากดินเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ใหญ่กว่าลำแม่ลำแม่เล็กนิดเดียวเอง เป็นพี่เลี้ยงนะเป็นต้นพี่เลี้ยงเป็นต้นกล้าที่มาปลูกนั่นเองนะกันนะครับ ส่วน อันที่งอกที่หลังจากใต้ดินอันนี้เป็นลำลูกเป็น เนื้อนะเน้นเนื้อ ของอ้อย ปึ๊บ ตัดไปเลยครับ ให้โล่งๆเข้าไว้ อ้อยจะได้ไม่ไปลงที่ใบนะจะได้ไปลงที่ลำแล้วก็เขาจะได้ยืดปล้อง ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็แสง พอแสง สาดถึงลำอ้อยต้องการแสงนะครับ อ้อยที่หน่อน้อยๆ อยู่ตรงกลางกอคือไม่โตแล้วครับเพราะว่าเขาไม่โดนแสงเพราะนั้นเขาต้องการแสง มันต้องให้แสงมันสาดได้ ทุกทิศทุกทางนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กๆเนี่ยเขาไม่โดนแสงเขาจะอยู่แค่นี้แหละครับ เขาต้องการแสงนะครับเพราะนั้นทิ้งเลยฮะ เดี๋ยวให้หน่อที่อยู่ใต้ดินเขาขึ้นมาใหม่นะครับ เริ่มโล่งแล้วฮะ แดดส่องแมลงมดก็จะไปครับเขาจะไม่อยู่ไม่มีที่อยู่ อ้อยเราก็จะไม่โดนดูด <laughs> น้ำเลี้ยงไป อ้อยอาศัยอยู่ตรงกาบมีน้ำเลี้ยงโอ้โหอ้อยไอ้มดกินหมดนะครับ อ้อยเราจะไม่งามไม่สวย เห็นไหมโล่งขึ้นเยอะ นะครับ คราวนี้เขาก็จะยืดปึ้ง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 ขึ้นไปอย่างเร็วเลย เพิ่งได้มีเวลามาทำนะสักแป๊บหนึ่ง วันนี้ได้ อ้อยคะน้าเวียดนามกับดำไต้หวันก็โอเคแล้วครับ เอาสักสองอย่างวันนี้ ไม่รู้จะเสร็จไหม ได้อีกกอ ดำไต้หวันได้4กอแล้วครับได้4กอแล้ว ได้4กอแล้วเนี่ยทำความสะอาดแปลงครับ เหลืองเกษตรศาสตร์อันนี้ก็แตกดีเหมือนกัน เนี่ยเหลืองเกษตรศาสตร์นี้ก็แตกกอดีเดี๋ยวต้องทำความ สะอาด ต้องดูแลนะครับ เนี่ย แถวนี้นะ เหลืองเกษตรศาสตร์ต้องแต่งต้องคัดเอาครับ คัดเอาลำเนื้อ อย่างกอนี้มันโล่งนะ ดำไต้หวัน กอนี้โล่งเดี๋ยว ปึ๊บ นี่ลำใหญ่มากเลย <laughs> ลำน้อยๆแต่ลำเบลอ นี่ครับโอ้โห พระเจ้า ลำไต้หวันลำใหญ่มากครับ ถ้าปุ๋ยดีปุ๋ยถึงก็ แบบนี้แหละครับ ปุ๋ยดีน้ำดี อ้อยควัน อ้อยดำไต้หวันอ้อยเป็นอ้อยควันนะครับอ้อยกรอบ กรอบจริงๆกรอบจน เคี้ยวเราเบาครับไม่ต้องใช้ออกแรงมากเคี้ยวนี่จมเคี้ยวเลยครับ ดำไต้หวันอ้อยควันจากประเทศจีน จีนไต้หวันก็อันเดียวกันล่ะครับ ผลไม้จากไต้หวันจากจีนนี่มีแต่ของดีๆนะพันธุ์ดีๆอย่างเช่นฝรั่ง พันธุ์ต่างๆก็มาจากจีนเห็นไหมที่เรา กินกันกิมจู อะไร อันแดงๆอะไรนะ ฝรั่งแดงๆอะไรจำไม่ชื่อไม่ได้นะ อ้าวก้อนนี้เสร็จแล้ว นี่ก้อนนี้มันน้อยนะครับ <laughs> เอามาก้อนนี้สักก้อนหนึ่ง ไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศตอนนี้น่าจะ4 โมงเย็นนะครับ ไม่ร้อนมาก เดี๋ยว พยากรณ์ฝนจะตกอีกแล้วมั้ง ทำเกษตรครับทำให้สนุก ทำเพราะใจรัก แล้วก็ถ้าจะให้ดีคือ ถ้าใจรักด้วยแล้วก็เป็นอาชีพด้วยนี่มันจะ มีความสุขครับมีความสุขอยู่กับธรรมชาติเพลินนะครับเราจะเพลินกับงานที่เราทำ เราจะ ยืนมองต้นไม้ที่เราปลูก <laughs> อะไรเงี้ยผมก็ยืนมองต้นอ้อยที่ผมปลูกดูผลงาน โตไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขครับ ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดผมอยู่ในสวนผมก็ มีความสุขก็ประมาณนี้ ไม่ต้องการอะไรมากมายเลย แค่นี้จริงๆนะ ความสุขมันอยู่ที่แต่ละคนมองจะ อยากได้อะไรแบบไหนนะครับ อยู่นี่มันรู้สึกโล่งอยู่กับธรรมชาติมันอิสระดีครับ อ้าวโล่งแล้ว เริ่มโล่งแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ยังเป็นกอ รกๆอยู่เลยนี่โล่งแล้ว ตัดต่อไป ตัดต่อไปตัดต่อไป <laughs> เหมือนตัดผมอะ <laughs> ลงอ่ะ อ้าวไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ลงสองตัวนะ ตัดอีกฝั่งหนึ่งครับ ตัดให้โล่ง ยืดป้องครับยืดป้องยืดป้องให้ไวนะ จะได้ มีคน เมื่อวานมีคนโทรมา2คนนะครับจะเอาดำไต้หวันบอกมันยังไม่มีเลย ต้องรออีกสักประมาณ ต้นพฤษภาหรือปลายเมษานะครับ ถ้ามันมีป้องก่อน <laughs> มันยังได้แค่นี้อยู่เลย ได้เนี่ยตามที่เห็นนี่แหละฮะเนี่ยแต่ว่ามันย่างป้องขึ้นมาแล้วมันย่างจะเป็นป้องขึ้นมาเพราะนั้นแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวน้ำถึงปุ๋ยถึงแป๊บเดียวครับ2 เดือน เดือนครึ่ง2 เดือน โอ้ยหมด แดงไฟครับ ปลายกาดมากพิษแรงมากครับแสบเลยฮะ ในนอนเจาะก็ตัดทิ้งไปเลยฮะ แต่งกออ้อยนะครับแต่งกออ้อยเพื่อ ให้ช่วยให้เขา ยืดได้เร็วแล้วก็ กำจัดที่อยู่ของแมลง แล้วก็ธาตุอาหารเขาจะได้ไปลงที่ลำ ลำก็จะใหญ่ แดดส่องลำแดดส่อง โคน ทั่วถึง ลำก็จะใหญ่ครับอ้อยจะชอบแดดมากสังเคราะห์แสงเต็มที่ เขาจะโตไวกว่าเดิมไปอีกนะครับ เพราะเราต้องแต่ง ลดการแชร์ปุ๋ยของลำเล็กๆนะตัดลำเล็กๆทิ้งไปเลย นี่แน่นไปหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้แน่นไปไหมออกสักลำไหม ออกสักลำดีกว่าไหม ลำนี้โดนหนอนกอเจาะเดี๋ยวต้องตัดออก นี่ไง โอเคไหม ลงแล้วนะ ลงแล้วนะ กำจัดมันเอาไว้ <laughs> รกนะใช่ไหม ตัดออกไป เอาออกเลยเอา เอานี่ออกไปเลย นี่ไง นี่ไงเอาให้แหลก เอาให้ แหลกเลย นี่ไง มดไม่มีที่อยู่แล้วครับ เป็นไงโล่งเลย นะครับโล่งเลย คราวนี้ก็จะโต นี่ครับใช่หมดแล้วครับนี่ ยาวมาจนถึงตรงนี้ อันนี้จะเป็นสิงคโปร์ลายไผ่ครับ นี่สิงคโปร์ลายไผ่ ดูก็รู้ครับเพราะนี่กาบลายพ้อยเลยเห็นไหมฮะ สิงคโปร์ลายไผ่1 2 3 3กอ นะครับแล้วก็อ้อย เขียวโบราณ ก่อนนี้หรือก่อนนี้วะเนี่ย <laughs> ตามสับสน อันนี้หยวนเจียง ไม่ใช่หยวนเจียงดำไต้หวันนั่นแหละ ปลูก มันตายก็เอามาแซมมาซ่อมสลับไปสลับมาครับตอนนี้ก็ลืมแล้วครับแบบทีนี้แต่ไม่เป็นไรครับมันโตมันจะเห็นชัดต่างกันเยอะ <laughs> มันไม่ปนแล้ว <laughs> อ้อยต่างกันเยอะมาก โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมทำงานต่อนะครับ จะทำกอนี้ ตรงนี้ต่อ นะครับสวัสดีครับ นี่ครับวิธีการ จัดการ นะครับแบบของผมนะครับ อ้อยพันธุ์แปลงอ้อยพันธุ์ครับต้องละเอียดหน่อยครับต้องทำดีๆหน่อย ให้มันสมบูรณ์นะครับสวัสดีครับ